อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เจอเก้นคล็อปอัปเดตความพร้อมก่อนเกมลิเวอร์พูลปะทะเลสเตอร์ซิตี้ ลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีจากการที่ฟาบินโญสามารถกลับมาร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว ก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พวกเขาจะต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ แต่ว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีจอร์แดนแฮนเดอร์สันในคืนวันอาทิตย์นี้ ฟาบินโญพลาดสามเกมหลังสุดของหงส์แดงก่อนช่วงพักเบรกทีมชาติ และในสัปดาห์นี้เขาได้กลับมาฝึกซ้อมร่วมกับกลุ่มของนักเตะอีกครั้ง ที่ศูนย์ฝึกซ้อม แอคซ่า Training Center สนามฝึกซ้อมใหม่ของลิเวอร์พูล พวกเราจะพิจารณาเกี่ยวกับฟาบินโญหลังจากที่ตอนนี้เขาได้กลับมาฝึกซ้อมกับทีมแล้ว และเราจะต้องรอดูปฏิกิริยาของเขาหลังจากนั้น เจอเก้นคล็อปเริ่มอธิบายระหว่างการพรีวิวก่อนเกมของเขา จากการถอนตัวของกลุ่มนักเตะทีมชาติอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ด้วยความรู้สึกถึงอาการกล้ามเนื้อตึงในช่วงครึ่งแรกของเกม ที่ทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติเบลเยียมนั้น จอร์แดนแฮนเดอร์สันจะไม่อยู่ในการแข่งขันสำหรับการมาเยือนของเลสเตอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เองก็ยังคงต้องพักรักษาตัวเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บที่เข่าที่เขาได้รับมาจากเกมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นกำลังประเมินสภาพร่างกายของเหล่าบรรดามิดฟิลด์เตียโก อัลกันตาล่าและอเล็ก ออกเล็กแชมเบอร์เลนจากการที่พวกเขายังคงอยู่ระหว่างฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ เฮนโดนั้นไม่พร้อมสำหรับเป็นตัวเลือก และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เองก็ไม่พร้อมเช่นกัน นั่นเป็นเรื่องที่ชัดเจน ที่เหลือพวกเราจะต้องรอดูอีกครั้ง เจอเก้นคล็อปกล่าวต่อ พวกเขากำลังอยู่ในเส้นทางที่ดี อเล็ก ออกเล็กแชมเบอร์เลนเองก็อยู่ในเส้นทางที่ดีด้วย พวกเขาทั้งหมดใกล้เคียงที่จะกลับมาลงสนามได้มากขึ้น แต่เราจะได้เห็นว่ามันใกล้เคียงมากพอสำหรับเกมในสุดสัปดาห์นี้หรือเปล่า และเมื่อพูดถึงความพร้อมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ เจอเก้นคล็อปได้กล่าวเสริมว่า เขาอาจจะกลับมาหาพวกเราในวันนี้นะ นั่นคือทั้งหมดที่ผมได้ยินมา แน่นอนว่าพวกเรามีการติดต่อพูดคุยกับเขากันอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา และแน่นอนว่ามันเป็นแบบนั้นเสมอมา ตอนนี้เมื่อคุณมีผลกระทบจากการทดสอบโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นลบ หลังจากนั้นกระบวนการจะเริ่มต้นอย่างจริงจัง และเขาอยู่ในตำแหน่งที่ดี เขารู้สึกดีและไม่มีอาการอะไร ดังนั้นทุกอย่างโอเค ส่วนโจโกเมสนั้นไปรวมกับเวอร์จิลฟานไดในฐานะผู้เล่นซึ่งบาดเจ็บยาว ภายหลังจากที่ผ่าตัดเข่า ซึ่งเขาต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อซ่อมแซมเอ็นในหัวเข่าข้างซ้ายของเขาเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ส่วนจอร์จินิโย ไวนาดุมนั้น มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในนัดที่ สองร้อย ของเขาให้กับลิเวอร์พูลในการเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ของเบรเดน โรเจอร์ เจอร์เก้นคล็อปเตือนแนวรับหงส์ระวังวาร์ดี้เอาไว้ให้ดี แข้งคนนี้ของจริง จิ้งจอกปีนี้เขี้ยวกว่าเดิมมาก เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ของลิเวอร์พูลออกโรงเตือนแนวรับให้ระวังเจมี่วาร์ดี้ก่อนเกมบิ๊กแมตช์ที่ทัพหงส์แดงจะต้องเปิดบ้านรับมือจ่าฝูงเลสเตอร์ซิตี้ในค่ำคืนนี้ พร้อมชื่นชมทีมของเบรเดน โรเจอร์ว่ามีประสบการณ์มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมา ปัญหาใหญ่ของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือ พวกเขาต้องมาเสียกำลังหลักในแนวรับไปหลายราย เนื่องจากปัญหาอาการบาดเจ็บ ไล่ตั้งแต่เวอร์จิล ฟานไดค์ โจโกเมส และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ และเกมในสุดสัปดาห์นี้ พวกเขาจะต้องเจอกับโจทย์ใหญ่อันตรายจากเจมี่วาร์ดี้ แน่นอนว่าความเร็วของเขาคืออันดับหนึ่งและอยู่ในแถวหน้า เจอร์เก้นคล็อปกล่าวหลังถูกถึงเรื่องความน่ากลัวในเกมรุกของวาร์ดี้ เขาใช้มันอย่างไร ฉลาดที่จะใช้มันแค่ไหน วิธีที่เขาพัฒนาเกมของตนเองในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เขาทำได้ดีกับลายวิ่งและกล้าที่จะเสี่ยง เขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคอยู่ในระดับสูง เจมี่วาร์ดี้คือของจริง สำหรับเจมี่วาร์ดี้นั้นในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว แปด ประตู นำเป็นดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่ากับซงฮงมิน โดมินิก คัลเวิร์ตเลวิน และโมฮัมเหม็ดซาลาห์ นอกจากนี้เจอร์เก้นคล็อปยังคงยืนกรานว่าเลสเตอร์ซิตี้นั้นมีประสบการณ์มากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาสำหรับเส้นทางการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ พวกเขาแสดงให้เห็นจากปีที่แล้วว่าพวกเขาทำได้ดีแค่ไหน และปีนี้เขาก็ทำมันได้อีกครั้ง ทั้งที่เปลี่ยนสไตล์การเล่นไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปกล่าวต่อ พวกเขาเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการรับมือวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บ พวกเขามีไอเดียที่ดีถึงวิธีที่ต้องการจะเล่น และในปีนี้พวกเขาก็มีประสบการณ์ที่มากขึ้นด้วย เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ส่วนทางด้านของกูรูฟุตบอลชื่อดังอย่างพอลเมอร์สัน ได้ออกมาชี้ว่าเจมี่วาร์ดี้เจอหงส์คราวนี้เขาจะสนุกแน่นอน เพราะว่ากองหลังของลิเวอร์พูลนั้นกำลังยวบ และจะเปิดพื้นที่ให้เขาได้เล่นเพียบ พอลเมอร์สันเชื่อว่าเจมี่วาร์ดี้กองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้นั้น จะได้เจอกับความสนุกในการบุกไปเยือนลิเวอร์พูลอย่างแน่นอน หลังทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีปัญหาเกี่ยวกับนักเตะในเกมรับ ดาวยิงวัย สามสิบสาม ปีทำไปได้แล้ว แปด ประตู จากการลงสนาม เจ็ด เกมพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ โดยอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลเชื่อว่าวาร์ดี้นั้นจะเพลิดเพลินไปกับการเล่นที่สนามแอนฟิลด์ในคืนนี้อย่างแน่นอน เจอร์เก้นคล็อปต้องลุ้นเช็คความฟิตของฟาบินโญเพื่อให้เขาลงสนามจับคู่กับโจเอลมาติกในเกมนี้ เจมี่วาร์ดี้นั้นจะได้เจอกับความสนุกในการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลในคืนนี้อย่างแน่นอน ผมมองไม่เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลจะสามารถหยุดเขาได้ยังไง พอลเมอร์สันกล่าว การที่ไม่มีเวอร์จิลฟานไดค์และโจโกเมสในแผงแบ็กโฟร์พวกเขาจะไม่สามารถรับมือกับวาร์ดี้ได้ ลิเวอร์พูลอาจจะจัดการกับทีมอื่นๆได้ดี แต่ไม่ใช่กับเลสเตอร์ทีมนี้ และมันก็เพราะว่าเจมี่วาร์ดี้นี่เอง ไม่มีใครที่เป็นกองหน้าเหมือนกับเขา และเขาก็รักการทำประตูในเกมใหญ่ ในการเจอกับทีมใหญ่ ผมไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจะหยุดเขาได้ ดังนั้นพวกเขาจะต้องพยายามอย่างมากในการหยุดวาร์ดี้ พวกเขายังเป็นทีมที่ทำประตูได้อย่างมากมาย และผมไม่คิดว่าเจอร์เกนคล็อปจะมาตั้งรับ พวกเขาจะเล่นด้วยเกมรุก และอย่าลืมว่าสถิติของลิเวอร์พูลนั้น พวกเขาไม่พ่ายแพ้ในแอนฟิลด์มานาน สถิติของพวกเขานั้นน่าเหลือเชื่อ กับผลเสมอผมว่ามันดีพอสำหรับเลสเตอร์ และผมก็คิดว่าเลสเตอร์ซิตี้จะรับได้กับผลการแข่งขันในวันนี้ แม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีนักเตะบาดเจ็บมากมายก็ตาม พอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลชื่อดังให้สัมภาษณ์ เอียนไรท์ชี้ เกมที่ลิเวอร์พูลจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้คือบททดสอบสำคัญ เอียนไรท์อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลชี้ว่าลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้น จะต้องเจอกับบททดสอบครั้งสำคัญ ในการที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับเลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลนั้นเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บเพียบ โดยเฉพาะบรรดานักเตะในแนวรับ เพราะว่านักเตะตัวหลักของพวกเขาหายหน้าหายตาไปกันหมด ซึ่งก็รวมไปถึงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก และเอียนไรท์มองว่านี่จะเป็นบททดสอบที่สำคัญมากๆของเจอร์เก้นคล็อปและลูกทีม ว่าพวกเขาจะสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปได้หรือไม่ นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของลิเวอร์พูลจากปัญหาอาการบาดเจ็บ พวกเขาไม่มีแบ็กโฟร์ตัวหลัก เอียนไรท์กล่าวทางไรตี้เฮาส์ แต่สิ่งที่ผมชื่นชอบเกี่ยวกับลิเวอร์พูลก็คือ พวกเขาไม่ได้มองหาที่จะซื้อใครเข้ามาในเดือนมกราคม ซึ่งพวกเขาไม่ได้ตื่นตระหนกเลย เรารู้ดีว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่ได้เล่น แต่พวกเขาก็มีดิเอโกโชตาที่สามารถจะลงเล่นทดแทนได้ในทุกตำแหน่งในเกมรุก ถ้าหากว่าพวกเขาสามารถเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ทีมนี้ได้ ซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะว่าจากสิ่งที่เลสเตอร์ทำ นักเตะที่พวกเขามี เจมี่วาร์ดี้มักจะยิงประตูใส่ทีมระดับท็อป เจมส์แมดิสันที่ไม่ได้อยู่ในทีมชาติอังกฤษ กองกลางของลิเวอร์พูลนั้นจะต้องรับมือกันอย่างถูกต้อง ถ้าลิเวอร์พูลไม่อาจปิดพื้นที่ในแดนกลาง และเจมี่วาร์ดี้นั้นสามารถเจาะแนวรับที่ไม่มีตัวหลักอยู่ในทีมได้ละก็ เรากำลังพูดถึงบางอย่างที่สร้างความเจ็บปวดให้กับพวกเขาได้ แต่ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลสามารถผ่านบททดสอบด้วยแผงหลังชุดนี้ บางทีโชต้าจะก้าวมาพร้อมกับผลงานที่ดี คุณคงจะไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่า พวกเขานั้นยอดเยี่ยมทั้งในเรื่องของร่างกายและจิตใจ เอียนไรท์อดีตกองหน้าของอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าในค่ำคืนนี้ เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ลิเวอร์พูลของเรามีคิวที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นั้น ลิเวอร์พูลของเราจะสามารถเก็บชัยชนะในนัดนี้ได้หรือเปล่า และคุณคิดว่าเกมนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ